สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ KUKAK Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผม และวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Car Mechanic Simulator ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ กับเจ้า Fairlady สามเจ็ดศูนย์ แซด นะครับ ก็มาดูเลยนะครับว่าเราต้องซ่อมอะไรกันบ้าง Nissan สามเจ็ดศูนย์ แซด Nismo เป็นเครื่องยนต์ วี หก นะครับผม สามพันเจ็ดร้อย ซีซี นะครับ ก็ สิ่งที่ต้องซ่อมก็จะมีเครื่องยนต์ที่เกี่ยวกับเครื่องยนต์ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเครื่องยนต์ทั้งหมดเลยนะครับผม อันนี้ก็ด้วย อันนี้ก็เป็นเกี่ยวระบบท่อไอเสีย อันนี้เป็นเกียร์ แล้วก็มี body part นะครับผม โอเค ผมก็ได้ติดดาวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ย้ายรถเข้าไปในอู่กันเลย ผมก็จะเริ่มถอดจาก body part รอบๆก่อนแล้วกันนะครับผม เราจะถอดเฉพาะส่วนที่ต้องเปลี่ยนนะครับ เรียบร้อยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมขอเช็คดูก่อน ว่าลืมอะไรบ้าง อ๋อมีไฟหลังด้วย ไฟหน้า แล้วก็กระจกด้านซ้าย แล้วก็ประตูซ้าย อันนี้ขวา ไฟหน้า อันนี้ด้วย แล้วก็มีไฟท้ายอันนี้นะครับผม ผมขอเช็คดูอีกทีนะครับว่าเสร็จแล้ว โอเคนะครับ ทั้งหมดก็จะติ๊กเครื่องหมายถูกเรียบร้อยแล้ว ก็คือเราเปลี่ยนครบแล้วนะครับผม ต่อมาเราก็จะเริ่ม ทำเอ่ออะไรกันก่อนดี ผมขอเป็นเอ่อ ผมขอเป็นเครื่องยนต์ก่อนแล้วกันนะครับผม ก็เดี๋ยว ยกเครื่องยนต์แล้วก็ถ่ายของเหลวออกก่อนเลย ผมจะดูดน้ำยาหล่อเย็นก่อนนะครับ เพราะว่ารู้สึกเหมือนว่าเราจะต้องเปลี่ยนปั๊มน้ำด้วย แล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยนะครับผม เรียบร้อยละ อันนี้ผมก็ได้ทำการติ๊กดาวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ พอติ๊กดาวเราก็จะเห็นว่ามีชิ้นส่วนไหนบ้างที่เราต้องเปลี่ยน ก็อย่างที่เห็นนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น อยู่ภายในเครื่องยนต์หมดเลย ผมก็จะเริ่ม ถอดจากตรงไหนก่อนดีเนี่ย เยอะเหลือเกิน เราก็จะถอดข้างล่างก่อนนะครับผม รู้สึกเหมือนว่าเราจะต้องเปลี่ยนตัว crankshaft ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องถอดลูกสูบทั้งหมดเลย แล้วก็ถอดเอ่อ ตัวยึด crankshaft ด้วย โอเคนะครับทุกคนตรงส่วนนี้น่าจะหมดแล้ว ก็ น่าจะทำข้างบนได้เลย ก็จะมีตัวนี้นะครับ ตัวปีกผีเสื้อตัวนี้ที่เราต้องเปลี่ยน ผมก็จะถอดออกทั้งหมดก่อนนะครับ เพราะว่ามันมีข้างในที่เราต้องทำด้วย อันนี้ต้องเอาแคมชาร์ปออกก่อนนะครับผม เพราะว่าเราต้องยกทั้งฝานี้ออกเลย อันนี้ก็จะยังไม่สามารถถอดได้นะครับทุกคน รู้สึกเหมือนว่าผมจะต้องถอดโซ่ข้างหน้าออกให้หมดก่อน ก็เดี๋ยวเราจะไปถอดฝั่งนู้นกันต่อเลย และเดี๋ยวถอดฝั่งนี้เสร็จแล้วเราค่อยเริ่มถอดข้างหน้านะครับผม ตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ผมก็จะเริ่มถอดข้างหน้าเลย ก็ถอดข้างหน้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ เอ่อ ต่อไปน่าจะต้องถอดโซ่ อันนี้เป็นตัวดันโซ่นะครับ ก็เดี๋ยวถอดตรงนี้ออกก่อน แล้วก็ต่อไปก็ต้องถอดโซ่ อันนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำนะครับ เป็นปั๊มน้ำหล่อเย็น เครื่องยนต์ เหลืออะไรอีก โซ่ ตัวนี้จะยังถอดไม่ได้ ต้องถอดตัวไดชาร์จออกก่อนนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็ถอดได้ละ ทีนี้เราก็จะสามารถยกฝาตัวนี้ออกได้นะครับผม ผมก็ถอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน อันนี้มีอะไรต้องเปลี่ยนอีกไหมเนี่ย ข้างบนไม่น่ามีแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองยกรถแล้วก็ถอดเกียร์ออกก่อน เผื่อว่าตัวไอ้แคร้งชาร์ปจะสามารถถอดได้เลยนะครับ เราก็จะได้ไม่ต้องแกะไปเยอะกว่านี้ ก็จะต้องถอดตัวเพลาตัวกลางออกก่อนนะครับ ก็จะต้องถอดเพลากลางออกก่อนนะครับผม แล้วก็ต้องถอดตัวสตาร์เตอร์ อันนี้ก็จะเป็นชุดคลัตช์นะครับผม ถอดตรงนี้เสร็จเดี๋ยวน่าจะสามารถยก เอ่อ แครงชาร์ปออกได้เลยนะครับ โอเค เสร็จหมดแล้ว ก็ตัวแครงชาร์ปถอดได้เลยไหม แครงชาร์ปไม่สามารถถอดได้นะครับ ต้องถอดลูกสูบทั้งหมดออกก่อน โอเค เราต้องเอารถลง ถ้าเป็นอย่างนี้เราก็ ต้อง ถอดลูกสูบออกทั้งหมดนะครับผม โอเค เราก็เปิดวาล์วทั้งหมดเรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมว่าน่าจะเอาลูกสูบออกได้แล้ว แต่ตัวลูกสูบไม่ได้เสียหายนะครับผม เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็น่าจะต้องยกรถขึ้น แล้วก็ถอดตัวแครงชาร์ปออก เรียบร้อยนะครับ ก็สามารถถอดแครงชาร์ปได้ละ เราก็ใส่ของใหม่กลับเข้าไป อันนี้เดี๋ยวค่อยใส่ดีกว่า ก็เอารถลง แล้วก็ประกอบลูกสูบกลับเข้าไปใหม่ก่อนนะครับ อันนี้ผมจำไม่ได้ว่าเราต้องใส่ ตัวแคมชาร์ปตัวใหม่ที่ฝั่งไหน ผมจะขอประกอบสองฝั่งไปพร้อมกันเลยนะครับผม ทุกคนผมมองไม่ออกอ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราต้องเช็คจากตรงนี้ ว่าใส่ถูกไหม Rocker Arm ถูกแล้ว Rocker Arm A เราใส่ถูกต้องนะครับ B ก็ใส่ถูกต้องละ โอเคครับผม ก็เริ่มประกอบกันต่อเลย เราก็ใส่แคมชาร์ปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นท่ออากาศขาเข้านะครับผม อันนี้ก็เป็นหัวฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ เหลืออะไรอีก ผมปิดฝาก่อนดีกว่า อันนี้เราก็ใส่หัวเทียนแล้วก็ใส่คอยจุดระเบิดให้เรียบร้อยเลยนะครับผม ฝั่งนี้ก็เสร็จแล้ว ท่อไอเสียก็ใส่ไปเลย ตรงส่วนของแคมชาร์ปน่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนจะประกอบข้างบนขอประกอบด้านหน้าให้เสร็จก่อนนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำหล่อเย็นตัวใหม่นะครับผม ก็ใส่ของใหม่เข้าไปเลย เหลืออะไรอีก ตัวดันโซ่เรียบร้อย ก็เริ่มประกอบส่วนข้างหน้ากลับเลยนะครับผม โอเคครับ ด้านหน้าก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ด้านบนต่อเลย อันนี้ต้องใช้เป็นของใหม่ ตรงนี้น่าจะจบนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวเรามาเช็คกันก่อนเลย มีส่วนไหนบ้าง โอเค ฝา ฝาตรงตัวกรองอากาศ เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยน ไฟวิว แล้วก็มีรีเลย์ด้วย อันนี้ท่อไอเสีย เดี๋ยวค่อยทำ เราเริ่มจากฝาตัวกรองอากาศกันเลยนะครับผม ก็เจ้าตัวนี้ เอ เหมือนผมจะลืมท่อไอเสียนะครับผม เรียบร้อยนะครับ ไม่น่าลืมอะไรละ อันนี้ก็กล่องฟิว เราต้องเปลี่ยนรีเลย์หนึ่งตัวนะครับผม ตัวนี้ เรียบร้อย อันนี้ผมว่าน่าจะจบ ที่เหลือก็เป็นด้านล่างแล้ว ผมก็จะเริ่มจากการประกอบใต้เครื่องยนต์ก่อนเลยนะครับผม เราก็ต้องยึดตัวลูกสูบแล้วก็ตัวแคร้งชาร์ปให้เรียบร้อยนะครับ ต่อมาก็ระบบส่งกำลัง มีไฟล์วิวตัวใหม่ที่ต้องเปลี่ยน อันนี้ก็ใช้เกียร์ตัวใหม่นะครับผม ใส่สตาร์เตอร์ด้วย สตาร์เตอร์อยู่นี่ เรียบร้อยนะครับ ก็ผมก็จะใส่เพลาเลย ที่เหลือก็จะเป็นท่อไอเสียนะครับผม อันนี้ผมว่าน่าจะจบแล้ว เราก็มาเช็คสถานะดูกันเลยนะครับผม ก็เครื่องหมายถูกติ๊กหมดทุกอันนะครับ ก็เติมของเหลวกันก่อน อันนี้น้ำมันเครื่องเติมตรงไหนเนี่ย ผมต้องยกฝาออกก่อนนะครับทุกคน อ้าว ลืมตัวกรอง ลืมตัวกรองน้ำมันเครื่องนะครับผม เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็น่าจะจบจริงๆละ ก็เดี๋ยวส่งไปทำสีต่อเลยนะครับผม ก็ย้ายไปที่ Paint Shop นะครับ เราก็จะเพ้นท์เป็นสีเดิมเลย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนสำหรับการซ่อมเจ้า Fairlady สามเจ็ดศูนย์ แซด นะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ แล้วเพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปอะไรไปคลิปต่อไปก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย